ตอนนี้หน้างานของเรานะครับก็กำลังมาให้ดูเลยครับ ตอนนี้ทำไปได้บางส่วนแล้วนะครับเผอิญว่าช่วงแรกเนี่ยเราไม่คิดว่ามันจะได้มาขนาดนี้เลยไม่กล้าที่จะทำถ่ายอวดนะครับ แต่ทีนี้เราก็คิดว่ามันพอจะดูได้นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูดีกว่านะฮะก็เริ่มจากผนังนะครับ เราก็ทาสีก่อนนะครับ ในส่วนของผนังที่จริงในห้องนี้เป็นสีขาวหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้คือโซนนี้คือโซนที่เรากั้นขึ้นมาใหม่กั้นสมาร์ทบอร์ดขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ยังไม่ได้เสร็จดีนะครับ ก็เราก็โป๊หัวตะปูหัวน็อตไปนะครับ โป๊ไปต่างๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆ พวกสีพวกอะไรพวกนี้นะครับ พวกเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็มากองไว้ในนี้ครับ ก็ทยอยทำอันนี้ก็โป๊แล้วครับ ก็ยิงน็อตยิงโครงเหล็ก ข้างหลังเราไม่ได้ใช้โครงอันนี้นะครับ เราใช้เป็นเหล็กที่เรามีเหลืออยู่ใช้โครงเหล็กจริงๆ ใช้พวกซีไลน์ก็ได้นะครับ แต่ก็มีอยู่ก็เลยเอามาใช้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ทุกคน ผนังด้านรวมๆนี่ก็ทาสีหมดแล้วนะครับ สีขาวนะฮะ จะใช้สีขาวตัดกับสีออกน้ำเงินฟ้าทะเลนะครับ ผมออกน้ำเงินแบบอมเขียว